เอาดังๆเลยพี่ออยดังๆเลยพี่ออย พี่ออยไม่เข้าใจวัยรุ่นอีกแล้วพี่ออยวู้
พอพอพอ
แปดพันห้าเหลือเจ็ดพันเก้านะคะแปดพันห้าเหลือเจ็ดพันเก้า แปดพันห้าเหลือเจ็ดพันเก้า แปดพันห้าเหลือเจ็ดพันเก้าใครรับกระสอบนี้แจ้งมาได้เลยส่ง ส่ง ส่งส่งส่ง
ฟรีฟรีฟรี
เปิดได้เลย YC ศูนย์สี่สอง เอ เอฟ
ออม
มีทั้งหมด
เขาถามว่า
อ๋อ อ๋อ อ๋อทรัพย์ธนาคาร ธนาคารกสิกรค่ะ
ใครเข้ามาแล้วนะคะสวัสดีนะจ๊ะ อ่ะเปิดให้เห็นเห็นกันเลย
เราตัดรีวิวกันเยอะมากแล้วพี่จ๋ารายการนี้ตัดรีวิวกันเยอะมากแล้วมาตอกย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งตัวนี้เป็นกระสอบหนึ่งร้อยกิโลนะคะจำนวนจะได้ประมาณสองร้อยกว่าตัวค่ะพี่สองร้อยกว่าตัวค่ะสีใน
ระวังบาดมือนะจ๊ะ
TikTok เป็นสีจริงนะคะสีในยูเอ่อ YouTube ไอ
พัดลมพัด
จี แล้วก็เพจ Facebook สีมันดู drop ไปพี่บวกคุณภาพสีเพิ่มขึ้นนะคะบวกคุณภาพสีเพิ่มขึ้นเพราะว่าสีเนี่ยมันดูอ่อนลงพี่ทั้งทั้งที่กางเกงในกระสอบสีมันสดมากสีมันสวยมากแต่ไม่เข้าใจทำไมมันถึงอ่อนลงมากเลยนะ
โอ้ยเฟสสวยจัง
พี่ดูได้เลยว่าอ่ะเจอเงินลูกค้าได้ไปด้วยค่ะ
อร่อยบ้านนะลูกค้า
ห้าร้อยเยนค่ะ
ห้าร้อยบาท
อร่อยบ้านเหมือนกันอร่อยเย็น เอ้ยมันเริ่มเลยได้พักผ่อน คนอร่อย
จัดราคาโปรโมชั่น แปดพันห้าร้อย เหลือ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ จัดราคาโปรโมชั่น แปดพันห้าร้อย เหลือ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ แปดพันห้าร้อย เหลือ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ จัดทั้งหมดกี่กระสอบวะ สี่ห้ากระสอบ ใช่ไหม
ตอนนั้นเราเชื่อได้กี่ที่แหละ
รีวิวส่งฟรีค่ะรีวิวส่งฟรีค่ะ
จำนวนเยอะมากนะคะ
รีวิวส่งฟรีค่ะ รีวิวส่งฟรีนะคะพี่หารีวิวส่งฟรี
ลมแรง
จัดราคาโปรโมชั่น แปดพันห้าร้อย เหลือ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทกระสอบที่เปิดรีวิวส่งฟรีค่ะตัวนี้จะเป็นงานรวมชายหญิงมีทั้งหมดห้ากระสอบนะคะ
ค่ะเดฟเดฟเลยพี่ของผู้หญิง
แน่นอน
โอ้ยงานสวยมาก ขาเดฟเดฟสีเข้มๆนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ก็ได้
ใครสนใจนะพี่ส่งฟรีนะ อันนี้เป็นบอยนะคะผ้าบอยผู้หญิงนะ
ไปกันเลยบอมิเสเนาะไวสีเนาะกิโลเยอะแต่ยาเนาะ
นี่เอวสูงๆเลย
ผู้หญิงรวมใช้
ใช่ค่ะ
ศูนย์สองสาม
ขาเดฟๆเลยนะ
อ๋อหยิบ
เป็นงานผ้าบอยค่ะเดฟๆงานสวยๆนะพี่นะ ใครสนใจกระสอบนี้ส่งฟรีนะพี่ส่งฟรี
สวยมากเลย
ขาเดฟๆเลยสวยเนาะ
มาเราสองคนเลย
อ่ะมามา
ลูกค้าผมคนหลอกมาแล้ว
ผมคนหล่อมาแล้วนะคะน้องบอก ให้เห็นเห็นกันเลยนะคะ งานสวยทุกตัวนะพี่งานสวยทุกตัวงานสะอาดนะคะ ที่สำคัญส่งฟรีนะพี่ส่งฟรีนะ
ฮะ
จำนวนเยอะมากจ้ะ
เออ
จัดได้จัดเลยนะพี่นะ
เอายังไม่ได้ไปดูแบรนด์เลยอ่ะเอ้ย
เก็บ
ไหนเก็บ มวยดิ
เดี๋ยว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 ตัวนี้เป็นงานรวมชายรวมหญิงนะพี่งานรวมชายรวมหญิงนะงานรวมชายรวมหญิงนะ งานรวมชายรวมหญิงนะคะกระสอบร้อยโลพี่สองร้อยกว่าตัวค่ะ สองร้อยกว่าตัวค่ะ รวมชายหญิงพี่รวมชายหญิงสองร้อยกว่าตัวค่ะพี่
ไปไหนก็ได้เดี๋ยวพี่จะได้ถึง
สองร้อยกว่าตัวค่ะสองร้อยกว่าตัวนะคะ สีเข้มสภาพดีมากค่ะกระสอบเบอร์หนึ่งพี่จ๋าเบอร์หนึ่งค่ะ นี่เลยนะ skinny ทรงสวยๆพี่
ไกลไปไหม
จัดราคาโปรโมชั่นกันเยอะมากๆเลยนะคะเยอะมากๆเลย แปดพันห้าร้อยเหลือ เจ็ดพันเก้าร้อย กระสอบที่เปิด test เปิดรีวิวซ้ำ
ฟรี
เฮ้ย
ฮะ มีเสียงเสียงแบบลุก
พี่ดูค่ะม้าขาเต๋อเนี่ยพี่ดูนะขาม้าขาเต๋อเนี่ยพี่ดูนะ ขาม้าขาเต๋องานเดิมๆเงี้ยดูดิ อย่างสวยเลยนะ สวยมากนะคะแล้วทรงส่วนใหญ่นะคะมันจะเป็นสไตล์เอวสูงนะคะเอวสูงเนี่ยแบรนด์ออร่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นแบรนด์ดังของทางเกาหลีเลยพี่เนี่ยแบรนด์ออร่าเอวสูงๆค่ะเด็บๆใครบอกไม่เด็บนี่เถียงขัดใจเลยค่ะ
ประจำ
อ่ะ Joker pant นะคะโจ๊กเกอร์
งานสวยๆนะพี่นะ
โจ๊กเกอร์เป็นสไตล์แฟชั่นที่ดูนะคะ
โหโคตรเท่อะ
งานตัวนี้คือใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงค่ะและกระสอบนี้เป็นกระสอบรวมชายรวมหญิงค่ะ โอ้ยคูลอตอืม
เอวสูงสูง
กระสอบคูลอตหมื่นสองห้าร้อยพี่กระสอบคูลอตหมื่นสองห้าร้อย <coughs> ขออนุญาตไอ
ซับมือปอแปะปอแปะอยู่
กระสอบคูลอตหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทหนึ่งร้อยกิโลได้ประมาณสองร้อยแปดสิบกว่าตัวแล้วอันเนี้ยพี่ดูอยู่ในกระสอบเนี้ยตกเฉลี่ยตัวหนึ่งกี่บาทวะมันสองร้อยมันสองร้อยกว่าตัวตีว่าสองร้อย สองร้อยตัวเจ็ดพันเก้าตกเฉลี่ยตัวเท่าไหร่สี่สิบบาทถึงไหม ถึงปะ แล้วแล้วแล้วพี่เอาไปแยกได้เลยนะคะเอาไปคัดแยกได้เลยเอาไปคัดแยกได้เลยนะคะได้งานคูลอตสวยๆแบบเนี้ย
เริ่มใหม่เริ่มใหม่ ต ตอนนี้ลูกน้องยังไม่จูนกันนะคะ
เนี่ยทรง skinny เด็บๆงานสวยๆพี่จ๋างานสวยๆนะคะจัดราคาโปร แปดพันห้าร้อย เหลือ เจ็ดพันเก้าร้อย มีแค่ห้ากระสอบหมดแล้วหมดเลยนะคะหมดแล้วหมดเลยนะคะ
ตัวนี้งานผ้าบอยนะ
รีบเพิ่มค่าบริการในการรีดเพียงกระสอบละห้าร้อยบาทเท่านั้นเองค่ะ เชียร์ดาโล ตัวนี้ของผู้ชายนะของผู้ชาย ผู้ชายนะคะ skinny ผู้ชาย งานคัดของผู้ชายนะคะแบบนี้ บุ๊กคัดส่งลูกค้าตัวละหนึ่งร้อยบาทตัวละหนึ่งร้อยนะคะ เนี่ยพี่เปิดได้พี่เอาไปเลยนะคะเทคนิควิธีการคัดนี้เราแบบบอกกันเลยค่ะ
นี่ เอวสูงสูงงานสวยๆเลย
ใช่
โคเรียโคเรีย
โคเรียค่ะโคเรีย เกาเหลาค่ะพี่
เกาหลี
เออ ไม่มีใครรับมุกเลย
กำลังดูแบรนด์อยู่
เอวสูงนะคะเอวสูงนะคะดูเป้าได้เลยนะเป้าคือยาวมากเลยนะคะเอวสูงนะ พี่ไม่ต้องไปซื้องานคัดให้เปลืองพี่จ๋าซื้อยกกระสอบแบบนี้แล้วพี่ไปคัดแยกนะพี่คุ้มกว่าเยอะจริงๆคุ้มกว่าเยอะตัวนี้ก็ผู้ชายค่ะพี่ผู้ชายนะพี่มีให้ลูกค้าดูด้านหลัง
ใช่ งานสวยๆเอวสูงๆเลย
ให้ลูกค้าดูแบรนด์ด้านหลัง มันเป็น นี่อัพอะไรสักอย่างของของเกาหลีอะพี่เนี่ย ลูกค้าปูที่ขายงานเกาหลีตัวเนี้ย เขาจะชอบให้คัดอ่ายี่ห้อเนี้ยประจำเลย
อัพนะ
คือถ้าเจอนี่เขาจะแบบบอกเลยว่ายี่ห้อนี้เนี่ย ต้องคัดต้องมีให้เขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ของผู้หญิงนะลูกค้า
ให้เห็นเห็นเลยนะเป็นสไตล์แบบสัดสีนะพี่สัดสี
ใช่
นี่
โอ้ยพี่จ๋าจะบอกว่า ตัวที่ถืออยู่นี้ยังไม่ได้ดูนะเพิ่งดูจริงๆสุดยอดแบรนด์ดังของเกาหลีค่ะมาแล้วค่ะ
อย่างยัง
บันนี่ค่ะเราไม่เจอแบรนด์บันนี่กันมาหลายปีมากแล้วนะคะ สุดยอดแบรนด์ดังของเกาหลีค่ะ อย่างสวยค่ะคือทรงบันนี่นี่นะหนูเคยซื้อมานะพี่ เอ่อ กางเกงเขาอะเป็นกางเกงที่เก็บทรงได้ดีมากเวลาเวลาคนที่ใส่อย่างเหมือนตัวหนูเองใส่นะขาแม่งโคตรเรียวอะพอใส่เสร็จปุ๊บนะตูดแม่งกระชับขาแม่งเรียวโหกูอยากใส่แบบไม่อยากถอดเลยอะ
เก็บทรง
ใช่ใช่เก็บดีมากเลยไม่แปลกใจเลยทำไมบันนี่เขาถึงเป็นแบรนด์ที่แบบว่าสุดยอดของของเกาหลีอะเนี่ย
ไม่ร้อยลูกค้าดูหน่อย
ไม่เอาอะใส่ไม่ใส่ไม่เข้าอะเกรงใจเกง
ขาเดบเดบขาเดบเดบ
เกรงใจเกงอะเนี่ยดูสิ กระสอบรวมชายรวมหญิงนะคะกระสอบรวมชายรวมหญิงนะคะตัวนี้เป็นสไตล์แฟชั่นค่ะ
สไตล์ขาดเดิมๆนะคะเก๋ๆเลย
เนี่ยลูกค้าใครที่ขายงานแนวนี้นะคะใครที่ขายงานแนวนี้พี่ไม่ต้องไปซื้องานคัดให้มันเปลืองพี่เนี่ยต้นทุนงานงานยกกระสอบอะมันถูกกว่าเยอะพี่แล้วพี่เจองานชายนะพี่ก็เอาไปแยกได้เลยพี่เจองานบอยพี่เจองานคูลอตพี่เอาไปแยกได้เลยนะคะพี่เอาไปแยกได้เลย
อันนี้มันมีเนี่ย
ฮะ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นงานผู้ชายใช่ไหมอ๋อเป็นงานผู้หญิงงานผู้หญิงเป็นเป็นขาเตอค่ะม้าขาเตอค่ะ
ไม่ใช่ใช่ไหม อ๋อผู้หญิง งานสวยๆเลย
อืม
แฟชั่นเนาะ
ဘောင်းဘီနော်မိန်းကလေးဘောင်းဘီရနဲ့
งานแฟชั่นสวยๆ
Y C နော်မိန်းကလေးဘောင်းဘီ Y C ထေရနှစ်ရာပေါ်ထဲမှာရှိရနော်
ไซส์สวยๆเลยนะพี่นะ
ตัวนี้เป็นงานผ้าบอยค่ะงานบอยปุ๊กคัดส่งลูกค้าตัวละแปดสิบบาทใช่ไหมแปดสิบป่ะ
ใช่ใช่
อ่าแปดสิบบาทพี่เอาไปแยกได้เลยนะคะ
ไปแยกขายได้เลยนะ
เนี่ยบอกเทคนิคบอกวิธีการคัดกันเรียบร้อยแล้วพี่เอาไปจัดกันได้เลยค่ะเพราะตอนนี้คือขายยกกระสอบอย่างเดียวไม่ได้ขายปลีกไม่ได้ขายย่อยไม่ได้ขายคัดเลยพี่นะคะขายยกกระสอบอย่างเดียวพี่สามารถที่จะเอาไปทำราคากันได้เลยลี เออ สวยเลยนะตัวนี้รีวายค่ะ
อันนี้มันเป็นตีนอะ เป็นตีน
แฮมคิน
ฮะอะแฮมแฮม ลูกค้า อะแฮมอะแฮม
ตัวนี้นะคะเป็นงานป้ายหนังเฟดอย่างสวยน่าจะเป็นงานผู้ชาย Discover โคตรสวยเลยนะคะแปดพันห้าร้อยเหลือ
ใช่โอ ย
เจ็ดพันเก้าร้อย
เฟสสวยมาก
เฟดสวยมาก แปดพันห้าร้อย เหลือ เจ็ดพันเก้าร้อย แปดพันห้าร้อย เหลือ เจ็ดพันเก้าร้อย กระสอบที่รีวิวส่งฟรีและที่สำคัญคือ รีบเพิ่มเพียงกระสอบละห้าร้อยบาทค่ะ
ห้าร้อยบาทนะ
อ่ะ
ไซส์ L ดำเข้มๆเลยนะพี่ไซส์
พี่กางเกงกัน
L ดำเข้มๆเลย
งานดีไม่มีตำหนิค่ะพี่หางานดีไม่มีตำหนิ
ฮะ
<laughs> ก็ต้องพูดให้มันเพี้ยนไปไง
ลูกค้าไปแยกขายเลยนะคะงานสะอาดนะงานสะอาดไปแยกขายได้
เออ เอาไปเก็บ
เอามานี่
เก็บ
เอา
ยืดยืดเด็บเด็บสวยๆผ้ากระสอบเบอร์หนึ่งจัดราคาโปรโมชั่นมีเพียงแค่ห้ากระสอบเท่านั้นค่ะ
ตัวนี้ป้ายหนังนะป้ายสวยมากเลยเนี่ย
ออร่ามาอีกแล้วออร่าออร่า ไม่ใช่ร้านทองนะคะลูกค้า
ออร่า
เออ
งานสีสวยค่ะสีเข้มๆ
โอ้ ย โอ้ย Made in Japan นะคะตัวนี้เป็นแอนนินค่ะ เป็นงานผู้ชายนะคะพี่ขางานผู้ชาย อย่างสวยเลยสวยมากสวยมาก
งานสวยๆนะลูกค้านะ
เปิดสอบแบบไหนได้แบบนั้นนะคะพี่ขาเปิดแบบไหนพี่ได้แบบนั้นได้ทุกอย่างที่อยู่ในกระสอบค่ะไซส์สวยๆงานสวยๆนะคะดูได้เลยพี่จ๋างานดีไม่มีตำหนิไม่ต้องไปซื้องานคัดให้เปลืองพี่จากประสบการณ์แม่ค้าที่ขายปลีกขายงานคัดและก็มาขายงานยกกระสอบบอกเลยว่าไม่ต้องไปซื้องานคัดให้เปลืองตังค์พี่จ๋าจัดยกกระสอบนี่แหละถูกกว่าเยอะเลย
เอาโซไหม รีบไหม เฟดสวยมาก
ปลายขาโคตรสวยเลย งามมากเลย
ขาเดฟๆเลยนะพี่นะ
sixty-six dollar
โอเค
แบรนด์ดีมากเลยอะลา
ก่อน
คอส
อ้าว
<laughs>
รากก่อน รากคอสนะคะ นี
บอกแล้วว่ายี่ห้อเยอะจำนวนสองร้อยบวกบวกค่ะพี่ตัวนี้เป็นกระสอบใหญ่หนึ่งร้อยกิโล
่
ต่อไปค่ะ แขกรับเชิญค่ะ เกส
เงียบกิ๊บ
<laughs>
กำลังคิดอยู่อะไรวะแค่รับเชิญ
เกสค่ะ แขกรับเชิญค่ะนะ
นี่นะ
สวยจริงๆนะคะ
ขาเดฟเดฟนะขาเดฟเดฟนะ
ใช่ปะเนี่ย รีวิวมีลูกค้ารับแล้วกระสอบใหม่ว่าง อ่ะต่อไปนะคะมาเจอกันที่ของผู้ ค่ะ ตัวนี้งานผู้ชายนะคะงานผู้ชายอย่างสวยเลยพี่ สวยมากสวยมากสวยมากนะคะ
ของของโอม
เนี่ย
ของใครก็มาจัดเอานะคะมาจัดเอานะพี่มาแยกเอานะคะงานสวยๆนะสภาพ
แยกได้เลยนะคะแยกได้เลยพี่เอาไปคัดแยกกันได้เลยค่ะเอาไปคัดแยกกันได้เลยนะคะ
ใหม่
เปิดได้แล้วเอาไปแยกกันได้เลยนะคะ Made in
ๆล้อมล้อมล้อม
Korea
ขาเดฟเดฟงานสวยๆนะพี่ใครหากางเกงขาเดฟนะทรงแฟชั่นอยู่มาจัดเลยนะพี่นะ
สไตล์ขาดสวยๆมากนะตัวนี้เป็นงานสไตล์ขาดเดิมๆนะคะงานสไตล์ขาดเดิมๆใส่หุ่นแล้วสวยมากอะพี่คะอยากจะใส่ให้ดูเลยพี่แต่ช่วงนี้กางเกรงใจกางเกงค่ะ
อะไรนะโอม เท่ดีเนาะดูดิเป็นผ้าบอยนะ
เอ้ยเอา
นะ
งานคูลอสงานคูลอส
เท่มากอ่ะ
คูลอสยีนนี่แพงมากนะ
สวยมากเลย
ตัวนี้เออ อะไรวะ งานผู้ชายนะงานผู้ชายนะเนี่ย ยังเข้มเลยนะคือพี่ลูกค้าใน Facebook สีมันอาจจะซีดนะหนูบอกหนูบอกเลยว่าพี่ต้องเพิ่มระดับสีนะ
ใช่
ให้มันแบบหนึ่งถึงสองระดับอะพี่หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม Facebook มันสีมันอ่อนมากเลยแต่ลูกค้า TikTok นะสีนี้คือสีจริงเลยพี่ที่พี่เห็นสีนี้คือสีจริงเลยค่ะ
กบ
ไม่รู้
กบ
<laughs>
อบอบ งานสวยนะแฟชั่นนะ
โอ้งานแฟชั่นเขาสวยมากนะดูดิเนี่ยใส่หุ่นคือยีนนะพี่ไม่ว่าจะเป็นทรง boy skinny หรืออะไรก็แล้วแต่นะมัน never die พี่มันขายได้ตลอดเลยอ่ะไม่ว่าเราจะใส่ช่วงหน้าร้อน หน้าฝน หน้าหนาว หน้าด้านเฮ้ยเกี่ยวอะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อ๋อไม่เกี่ยว
ไอ้ดูตามไม่ทันหัวเราะทีหลังไง
มันก็ใส่ได้หมดทุกหน้าพี่เออมันใส่ได้หมดทุกหน้ามันใส่ได้หมดทุกฤดูกาลพี่มัน never die ไงอย่างที่บอกว่ากระสอบเดียวเนี้ยพี่ขายได้ทุกฤดูกาลเลยนะคะเนี่ยงานสวยๆ
ใช่ มีทุกแบรนด์นะไม่มีแบรนด์นี้ก็ไม่ใช่แล้ว
ใส่ได้ตลอดใช่ ใส่ได้ตลอดจริงๆพี่ดูนะ
Uniqlo นะพี่ Uniqlo นะ นี่
เนี่ย สไตล์ขาดเดิมๆนะคะแล้วไซส์นะคะก็มีตั้งแต่ประมาณยี่สิบแปดจนถึงสามสิบสี่นะคะสามสิบหกก็มีค่ะแต่ถือว่าน้อยนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นไซส์ standard ทั่วไปไซส์ขายดีทั่วไปนะคะ
ใช่งานสะอาดนะพี่งานสะอาดนะ
แล้ว เอวแล้วปลายขาสวยมากพี่ให้ลูกค้าดูปลายขาดิแต่ละตัวทำทำแบบเป็นปลายขาเต๋อๆอ่ะ โอ้ย
ดูป้ายขาลูกค้าดูป้ายขาเนี่ยแฟชั่นมากจ้ะ
คือคือถ้าถ้าบอกเช้าอีกนิดนึงเมื่อกี้ถอดกางเกงให้ดูปลายขาแล้ว เห็นไหมงานสวยมากค่ะพี่งานสวยมากนะคะเนี่ย แปดพันห้าเหลือเจ็ดพันเก้าพี่โปรโมชั่นนี้มีแค่ห้ากระสอบ
สไตล์ขาดเดิมๆนะนี่สไตล์ขาดเดิมๆเก๋ๆเลยนะ
งาน boy พี่งาน boy งานอ่าทรง boyfriend ค่ะ boyfriend นะคะบางคนอาจจะเรียกทรงมัมก็ได้ค่ะนะคะ boyfriend ก็ได้ทรงมัมก็ได้ได้หมดเลยพี่ได้หมดเลยนะคะเรียกได้เลย
เอวสูงๆนะเอวสูงๆเท่ๆสวยๆเลยสีเข้มๆเลยจ้ะ
ฮะ อ่าโอเค อย่าลืมอย่าลืมแคปไอ้นี่ไว้ด้วยนะ ไป โอ้ตัวนี้งานผู้ชายอ่ะหูใส่หุ่นอย่างสวยเลยดูดิ โอ้สวยมากเลยตัวนี้เฟสสวยมากเลยอ่ะโอ้โหพี่ลูกค้าหนูนะเอาไปขายนะพี่ฮะเนี่ยสามร้อยห้าสิบบาทนี่คือราคาต่ำสุดแล้วนะ
สีเข้มมาก
หลายคนบอกว่าอุ้ยเออราคาสูงพี่ขายไม่ได้หนูเถียงขัดใจเลยอ่ะจริงๆนะหนูเห็นลูกค้าแบบเนี่ยพี่คนนั้นอะที่เขาซื้อประจำอ่ะเห็นปะ
ใช่
สามร้อยห้าสิบบาทตัวหนึ่งอ่ะแล้วสั่งแม่งวันเว้นวันเลยอ่ะวันเว้นวันเลยอ่ะ
เดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวมาเอา
ใช่ใช่ใช่ขายดีมากเลยพี่เนี่ย ลูกค้าบางท่าน ได้สินค้าที่เป็นงานเดียวกันเหมือนกันแบบเดียวกันสไตล์เดียวกันแต่ขายได้ในราคาที่ไม่เท่ากันนะคะอันนี้คือบอกเลย อันนี้คือเห็นเห็นกับตัวเองเลยนะขายได้ในราคาที่ไม่เท่ากันพี่ ลูกค้าบางท่านเอาไปคัดแยกงานบอยเอวสูงวินเทจแบบนี้เอาไปขายอีกราคาหนึ่งของผู้ชายงานสวยๆงานแบบเฟสสวยๆเอาไปขายอีกราคาหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะงานผู้หญิงก็เหมือนกันค่ะ
บี วายนะคะบี วาย นะคะ ขาเดฟๆเลย
เอาไปคัดแยกขายได้เลย เนี่ยสองร้อยตัวบวกพี่ ว่างค่ะว่างว่าง เออ แปดพันห้าเหลือเจ็ดพันเก้าส่งฟรีมีคูลอตมาอีกแล้วค่ะพี่คูล่อตมาอีกแล้วนะคะคูลอตมาอีกแล้วงานสวยๆค่ะคูลอตงานสวยๆค่ะพี่หา
ใช สีขาวก็ขาวสะอาดเลยนะพี่นะ ขาวสะอาด
ดูงานผู้ชายดูงานผู้ชายเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผู้หญิงที่เขาเอวประมาณเนี้ยเขาก็ใส่ได้นะ
สวยมากเลย ใช่
เนี่ยเอวแบบสามสี่สามห้าเนี่ยพี่ใส่ได้สบายๆเลยนะเพราะว่ามันดูไม่ออกเลยพี่ดูไม่ออกเลยว่าผู้หญิงคนนี้ใส่กางเกงผู้ชายเพราะขนาดโบเองก็ใส่เสื้อผู้ชายอ่ะยังดูไม่ออกเลยนะ
อ่า
เนี่ยดูดิ สวยมากนะคะงานใหม่งานดีงานไม่มีตำหนิค่ะ
มีเอี้ยมมาด้วยนะคะและ กระสอบมาแบบไหนได้แบบนั้นได้ทุกตัวในกระสอบนะพี่นะได้เอี้ยมไปด้วยนะจ๊ะลูกค้าไปทำราคาได้นะ
สีเข้มๆสวยๆจ้ะพี่จ๋าอ่ะเอวยืดนะคะเอวยืดเอวยืดเกรด
อ่า
A เอวยืดเกรด A นี่ปกติบุคคลส่งลูกค้าตัวละแปดสิบนะจ๊ะอ่าบอกกันก่อน
เอวยืดเหมือนกันจากขาเดฟเดฟงานสวยๆเลยจ้ะ
ทรงบอยเอวสูงนะลูกค้าบางท่านอาจจะเรียกทรงแบบนี้ว่ากระบอกลิซ่า
โอ้สวยอ่ะลูกค้าเป็น ขาขายาวชายเนาะ
ใช่ใช่ใช่เป็น
เป็นสไตล์แบบสาดสีแล้วก็
สารสี
ทำอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรปะเหรอ
เออเดิมๆอ่ะงานเดิมๆอ่ะ
เดิมๆเลยงานสวยๆเลยเนี่ย
อืม
นี่นะย่อเขานะ
เนี่ยพี่ boy two-tone ค่ะทรง boy นะคะทรง boy เป็นงานเดิมๆค่ะพี่พี่เปิดได้ boy พี่เอาไปแยกเอาเลยนะพี่เปิดได้พี่เอาไปแยกเอาเลยพี่เอาไปแยกเอาได้เลยนะ
ขาเดฟๆเลยนะคะ
เนี่ยดู ทรงขาม้าขาเตอพี่ยังไงก็ขายได้ตลอดกาลค่ะ
เก๋ๆเลยอ่ะดูดิ
ขายได้ตลอดกาลนะดูดิ
สวยจัง
แต่ละตัวคือสวยมากนะคะสวยมาก
เนี่ยลูกค้าเอวสูงๆงานสวยๆเลย
เอามาตรงนี้เออ
เนี่ยแล้วดูดูขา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 แบบเป็นลุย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 
โอ้สวยนะไหนพี่หมีลองดูดิ ว่ามัน เห็นเต็มไหม
งานสวยๆ
โอเค โอเคพี่หมีต้องขยับมาตรงตรงปุ๊นะคนละครึ่งครึ่งกลางกัน จำนวนได้เยอะพี่จำนวนได้เยอะนะคะจำนวนได้เยอะจำนวนได้เยอะสองร้อยบวกค่ะอ่ะ
สไตล์ขาดเดิมๆเลยนะพี่นะ
พี่เราเราเล่นเป็น step กันพี่ขับขามา
อ่า
เออเสร็จแล้วพี่ออกไปหุบขาไป เออนะเอาเอามาเร็วเร็ว
เดี๋ยวดูแบงค์
เร็วเร็ว
เฮ้ยจ้าเอ๋ ขาเดิมๆเลยพี่ งานสวยๆจ้ะ
งานผู้ชายนะคะงานผู้ชายนะเห็นไหมนี่เอาไปคัดเอาเลยลูกค้า
เอวยืดสีเข้มๆเลยนะพี่นะ
biker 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 อย่างงาม biker อย่างงามนะคะ biker อย่างงาม
บางตัวอ่านแบรนด์ไม่ทันนะคะเหมือนเร่งจังหวะยังไงไม่รู้
ขายาวผู้ชายค่ะขายาวผู้ชายนะคะดูได้เลยค่ะพี่หางานเกาหลีขาสวยๆไซส์สวยๆลูกค้าเลือกเอาเลยค่ะมันเลือกเอาเลยค่ะ
สีดำเข้มๆเลยนะคะลูกค้าไปถ้ารีดหน่อยนี่โคตรสวยจ้ะ
เอวสูงสีเข้มพี่จ๋าเอวสูงสีเข้มดูได้เลยค่ะหาได้ที่ไหนโปรโมชั่นตัวนี้นะคะหาไม่ได้แล้วนะคะ
สีเข้มๆค่ะ สีเข้มๆค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะล้มจะล้มเอาใหม่ อ่ะมาต่อค่ะพี่ค่ะมาต่อค่ะไซส์สวยไซส์งามนะคะต้องรีบจัดค่ะต้องรีบจัดนะคะ
ตามนี้ค่ะ
อ่ะมาเจอกันที่ขายาวผู้ชายอีกแล้วนะพี่นะสีดำสวยๆค่ะสีดำสวยๆนะคะ
เหมือนกันค่ะผู้ชายเหมือนกันนะพี่นะกระเป๋าใหญ่ๆงานสวยๆสไตล์ขาดเดิมๆเลยจ้ะ
มาอีกค่ะสีดำค่ะใครที่ถามหานะคะต้องรีบเลยพี่จ๋าอ่ะต่อค่ะ
สีขาวก็สะอาดนะพี่สีขาวก็สะอาดนะคะ
นี่ดูตัวนี้นะคะดูตัวนี้นะคะลูกค้าดู สวยโคตรเดฟสีสวยโคตรเดฟค่ะ
เอี้ยมมาอีกแล้วค่ะสวยมากลูกค้าลูกค้าไปทำราคาได้เลยนะ
ออร่าค่ะออร่าสุดยอดแบรนด์ดังของเกาหลีต้องเข้าแล้วค่ะ
สไตล์ขาดเดิมๆเก๋ๆเท่ๆเลยค่ะ เหลือเยอะเลยค่ะ
ยัง <laughs> ขาอย่างสวยโอ้ย
ขาดเดิมๆเลยนะพี่นะเก๋มาก
นั่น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 ขาใหญ่ๆขาใหญ่ๆนั่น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 ผ้าอย่างสวยสีอย่างเข้มโอ้โห
ตามคนเมื่อกี้เลยค่ะ ใช่ขาดเดิมๆเลย
ดูนะคะดูนะคะใส่ปั๊บยืดนะคะใส่ปั๊บยืดเบื่อผัวเตะแม่งเลย
ไม่เบื่อผัวก็ถอดได้นะคะ ขาเดียวสวยๆค่ะ
เอาไปเก็บเอาไปเก็บไม้ไว้เอาไปเก็บอย่างสวยค่ะพี่เอ
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ครูอะไรนะ
อ ฮะ
ครูรถ
ผู้รถ
อ่านี่นะคะเอวสูงๆนะสไตล์อย่างนี้เลย ครูอะไรนะ
อ่ะเออเออนั่นแหละจีน
ใช่
อืมดูนะคะนึกไม่ออกพี่นึกไม่ออก
ขาเด็บๆนะพี่ขาเด็บๆงานสะอาดนะ
ปาส next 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 สีเข้มมากพี่สีเข้มมากดูสไตล์เดิมๆค่ะจัดราคาโปรโมชั่นกัน
กระเป๋าสวยๆนะพี่นะกระเป๋าสวยๆ
ให้ลูกค้ากันเลย บอยพี่บอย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 ส่งบอยพี่ส่งบอยอืมมา
skinny จ้ะ skinny ขาเรียบๆสีเข้มๆจ้ะ
งานผู้ชายมาอีกแล้วค่ะเอาไปคัดเอาไปแยกกันเลยนะคะเอาไปแยกกันเลยโปรตัวนี้หมดแล้วหมดเลยพี่
ใช่ ของผู้หญิงก็สวยขาเรียบๆขาเต๋อมีหมดนะคะลูกค้าไปแยกเอาเด้อ
งานบอยอะงานบอยมาอีกแล้วงานบอย
เดี๋ยวก่อนนะเหนื่อย <laughs> สีดำเข้มมากพี่สีดำเข้มมากค่ะโคตรเดฟอะดู
บอยเอลสูงบอยเอลสูงค่ะลูกค้าจัดไปจัดไปลิซ่าลิซ่า
skinny เอวสูงนะคะรีบได้นะรีบจัดเลยนะพี่นะสไตล์ขาดเดิมๆ
ผู้ชายค่ะผู้ชายค่ะผู้ชายงานสวยๆผู้ชายงานสวยๆค่าบริการในการรีดเพียงกระสอบละ
ห้าร้อยบาทไม่แพงเลยใช่ไหมพี่ห้าร้อยบาท
อ่ะสีดำกันบ้างนะคะขาเต๋อนะคะสีดำขาเต๋อปลายขาเดิมๆใส่ปั๊บดูผอมดูเพรียวต้องจัดสีดำค่ะพี่
สีขาวก็ขาวขาวจั๊วนะคะใส่ดูดีมีราคานะคะ
ตัวนี้มาแบบไหนได้แบบนั้นแถมเข็มขัดไปด้วยนะคะยี่ห้ออะไรเอ่ย Frankstone นั่นยายอ่านอีกรอบหนึ่งรู้รู้จะให้อ่านอีกรอบหนึ่ง
เมื่อกี้เขาว่าอะไรนะแบล็งเกลอเหรอคะ ขาเดบๆนะพี่สีดำนะ
โอ้ย เนี่ยดูงานนะคะขาเต๋อ
โคตรเท่อะ
ทรงสวยๆใส่หุ่นสวยใส่แล้วผอมใส่แล้วเพรียวนะคะต้องจัดรหัสนี้ วาย สี่ ศูนย์ สี่ สอง เอ เอฟ ค่ะ
เอฟไม่ทันไง เอวยืดนะเอวยืดงานสวยนะพี่โคตรเท่อะดูดิ
เปิดแบบไหนได้แบบนั้นนะคะลูกค้าขาดูงานกันไปเลยนะคะดูงานกันไปเลยรหัสนี้ห้ากระสอบโปรโมชั่นตัวนี้หมดแล้วหมดเลย
ได้ทุกตัวในกระสอบนะพี่นะ
เด็บมากอะดูดิเดี๋ยวนะ ความพยายามมันเล็กกว่าขาผู้หญิงจริงนะพี่
แต่มันยืดไงมันยืดนะ
ใช่แล้วมันยืดนะพี่ดูความยืดนะอืมเนี่ยอื
นี่
มยืดมากพี่ยืดมากจริงนะคะยืดมาก
จะแหกยังไงก็ได้นะคะ งานสวยๆ
อ้าวทับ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 เทนค่ะ
ท็อปแมนเหรอ
ฮะ
ท็อปแมน เอวสูงๆนะพี่เอวสูงๆสวยๆเลยนะคะใส่เก็บสะโพกได้ดีเยี่ยม
งานผู้ชายมาอีกแล้วนะคะงานผู้ชายเด็บๆงานผู้ชายเด็บๆไซส์สวยๆค่ะลูกค้าถามหากันเยอะมากนะคะงานสไตล์ขาผู้ชายอยู่ในรหัสนี้จ้ะพี่
จี ยู ค่ะของกูนะจ๊ะ
โอ้ยเดนิมโฮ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 ลิกค่ะพี่คะงานผู้ชายเป็นสุดยอดแบรนด์ดังของเกาหลีค่ะพี่คะแบรนด์นี้นะคะสุดยอดแบรนด์ดังของเกาหลีเลยนะดูได้เลยว่าสวยจริงๆค่ะ
ไซส์สวยงานสวยจริงพี่พี่ไปแยกทำราคาได้นะ
อ้าวต่อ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 
ผู้ชาย
เอลดีนะเอลดีนะเอลกูนะ
ของผู้ชายนะพี่ของผู้ชายนะงานสวยๆยีนยืด
เออตัวนี้ทำปลายขาเท่นะทำปลายขาเท่มากนะทำปลายขาเท่มากนะ เนี่ยไซส์คือเป็นงาน standard เลยพี่นะคะประมาณจนถึงสามสี่สามหกมีหมดนะคะมีหมดเลยลูกค้าเอาไปจัดคัดแยกกันได้เลยค่ะ
งานสะอาดมากๆเลยนะพี่นะถ้ารีดหน่อยนะโอ้ย
ทรงบอยค่ะพี่หาทรงบอย ทรงบอยนะคะงานเดิมๆทรงบอย
ไซส์สวยนะคะขาเดบๆเลย
อ่ะ อ่ะหมดแล้วนะหมดแล้วนะเร็วเร็ว มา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 
เดี๋ยวเราแบ่งกันแบ่งกัน
ได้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 เอาหนึ่งครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
อ้าวนี่นะคะ ให้เห็นกันทุกตัวนะพี่ให้เห็นกันทุกตัวนะ ดับเบิลนะคะสีดำเข้มๆ
ยูยูยู
โยโคโคโค
ยูนิโคล นี่ Uniqlo เราไม่ได้ดูเลยนะ
เมื่อกี้เจออยู่เมื่อกี้เจออยู่
เพราะว่า ไม่ไม่ส่วนใหญ่คือป้ายมันอยู่ด้านในไง
อ๋อ
เราก็เลยไม่ได้ดูกันเลยใช่
เราไม่ได้เข้าดูไง
อ่ะเปิดได้นะคะ ลูกค้าก็เอาไปคัดแยกเอาเลยนะคะเอาไปคัดแยกเอาเลย
งานสวยๆทุกตัวเลยนะลูกค้า อ่ะถ้าเห็น ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหมดเวลา
เออตามนั้นแหละ
ลูกค้าป้ายหนังนะยี่ห้ออะไรไม่รู้ยายแก่แล้วอ่านไม่ออก ตกใจมากเลยดูมันนั่งขำ เอสูงสูงนะพี่เก็บเก็บสะโพกได้เลยขาเดฟเดฟนะคะใครหาขาเดฟอยู่พี่มารับกระสอบนี้ไปเลย
ใช่ใช่
ที่สำคัญส่งฟรีนะจ๊ะ
งานเดฟงานเดฟแล้วก็ได้แบรนด์นะคะไซส์สวยผู้หญิงก็ส่วนใหญ่เอวสูงนะคะพี่ดูนะอันนี้คือเอวนะคะอันนี้คือเป้านะคะ
เก็บ
เนี่ยอันนี้คือเป้านะคะถ้าสูงกว่านี้ก็เป็นเกาะอกแล้วค่ะพี่หานะคะเนี่ยสูงมากจริงนะพี่ดูได้เลยนะแล้วงานเนี่ยนะเป้าอะไรต่างๆเนี่ยนะไม่ย่นไม่เสียไม่ขาด
ใช่
ได้หมด
งานสวยๆนะจ๊ะขาเดฟเดฟ
อ่ะสุดท้ายค่ะเรามาออกโรงคู่กัน
งานสวยงานสะอาดจริงนะพี่นะ
รหัส YC ศูนย์ สี่ สอง AF พี่ปูขอหน้ากระสอบอีกรอบหนึ่งให้ลูกค้าได้แคปกันเพราะโปรโมชั่นตัวนี้เราจัดทั้งหมด ห้า กระสอบนะคะและที่สำคัญคือใครรับกระสอบที่เราเปิดรีวิวลูกนี้ส่งฟรีส่งฟรีสวัสดีค่ะ
ง่ายๆเลยนะ
เออยกขึ้นอีกนะ เออ YC ศูนย์ สี่ สอง AF นะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ